มันตอบโจทย์ทุกด้านจริงๆนะครับทุกฟีเจอร์ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเจ้าหูฟัง True Wireless รุ่นนี้เนี่ยมีมาให้ครบเลยเสียงดีนะครับไมโครโฟนดีแล้วก็เรื่องของการตัดเสียงรบกวนรอบข้างทำออกมาได้ดีมากการใส่หรือว่าการใช้งานนานๆก็ค่อนข้างกระชับนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าสบายหูมากผมว่ามันเหมาะมากนะครับ คลิปนี้เป็นการใช้หรือว่าการทดสอบที่ยาวนานมากๆซึ่งก่อนอื่นเลยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยที่ช่วงนี้งานเข้ามาเยอะมากไม่ว่าเป็นการรีวิว smartphone สินค้า gadget ต่างๆรวมไปถึงโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เป็นการใช้งานที่ยาวนานมากครับสำหรับเจ้า Huawei FreeBuds Pro หูฟัง True Wireless รุ่นล่าสุดของ Huawei ที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เปิดมาราคาดีมากในประเทศไทยน่าจะประมาณ 3 อาทิตย์ประมาณนี้แหละนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นหูฟัง True Wireless ที่ส่วนตัวผมใช้งานเป็นหูฟังหลักเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีหลายๆรุ่นที่ผมได้ใช้งานแต่ว่าพอมาเจอเจ้าหูฟัง True Wireless รุ่นนี้รู้สึกถูกใจแล้วก็ถูกชะตามากๆวันนี้ผมจะมาพูดถึงให้ฟังนะครับว่าเจ้าหูฟัง True Wireless รุ่นนี้จากแบรนด์ Huawei เนี่ยนะครับเจ้า FreeBuds Pro รุ่นนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้เนี่ยยังไงบ้างก่อนอื่นเลยนะผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อเมืองไทยหรือว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเจ้าหูฟังรุ่นนี้ก็มีหลายๆคนยกให้เป็นหูฟังที่ดีที่สุดแห่งปีแล้วก็คุ้มค่าที่สุดแห่งปีด้วยนะซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่าอย่างนั้นในเท่าที่ได้ลองใช้ก็ส่วนตัวรู้สึกถูกใจมากสำหรับเจ้าหูฟัง True Wireless รุ่นนี้โอเคก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงในหัวข้อต่างๆเรามาดูอุปกรณ์ด้านในก่อนนะครับว่าตอนที่เราซื้อด้านในมีอะไรแถมบ้างหูฟังรุ่นนี้เปิดตัวในราคา 5,499 บาทนะครับณเวลานี้ถ้าทุกคนไปเช็คล่าสุดตามร้านค้าออนไลน์ก็จะอยู่ราคาประมาณ 5,000 ต้นๆบางร้านก็มี 4,000 ปลายๆก็มีก็ลองไปเช็คกันมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด3สีนะครับแล้วก็สีที่ผมได้มาคือสี Silver Frost นะครับน่าจะเป็นสีไฮไลท์ของเขาแล้วแหละหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นสีเงินออกเก๋ๆสวยงามมากดีไซน์กล่องนะครับหลักๆประมาณนี้นะครับลักษณะกล่องจะเป็นสีขาวนะครับด้านหน้าก็จะมีบอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับหลักๆก็จะเป็นการตัดเสียงหรือว่า noise cancelling เนี่ยแหละของเขานะฮะมีหน้าตาหูฟังนะครับเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆรวมถึงแอปพลิเคชันที่ใช้ร่วมกันซึ่งเราสามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยวิธีการแกะนะครับก็แกะง่ายๆนะคือดึงออกมาแบบนี้ปั๊บนะครับโอเคนะ <laughs> อาจจะหลุดออกมาทั้งยวงนะครับด้านในจริงๆจะมีตัวหูฟังนะครับก็อย่างที่บอกคือผมใช้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีลักษณะกล่องเป็นแบบนี้นะถ้าเราดึงหูฟังออกเนี่ยตรงนี้จะเป็นหูฟังว่าถ้าเราดึงออกมาจะเป็นแบบนี้ด้านในหลักๆนะครับถ้าเราดึงออกมาเราจะเห็นสมุดคู่มือหรือว่า Quick Start Guide นะครับมาให้ทั้งหมด2เล่มเป็นสีขาวแบบนี้นะก็จะมีบอกวิธีการใช้งานต่างๆว่ามันใช้งานยังไงสามารถเข้าไปอ่านกันแต่หลักๆจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีสายชาร์จเป็นแบบ USB Type C มาให้1เส้นซึ่งผมรู้สึกถูกใจมากเพราะว่ามันค่อนข้างยาวเราสามารถที่จะเอาไปไว้หน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าสามารถเสียบไกลๆได้ สบายๆเพราะว่าหูฟัง True Wireless บางรุ่นเนี่ยเวลาที่เขาแถมตัวสายชาร์จมาบางรุ่นแถมมาเล็กนิดเดียวแต่ว่ารุ่นนี้หัวเว่ยแถมมายาวมากด้านในนะครับจะมีเป็นในส่วนของจุกยางที่เราสามารถมาเลือกเปลี่ยนได้ในใครรูหูใหญ่รูหูเล็กก็สามารถมาเลือกเปลี่ยนได้มีมาให้ทั้งหมด3ขนาดรวมกับที่เขาใส่มาผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพราะว่าที่เขามีมาให้เนี่ยมันพอดีกับรูหูผมอยู่แล้วนะทุกคนโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันหน้าตาเคสนะครับหลักๆนะครับจะประมาณนี้สัมผัสแรกเลยที่ผมเห็นเจ้าหูฟังรุ่นนี้คือผมชอบการออกแบบดีไซน์แล้วก็วัสดุของเขามากนะครับวัสดุดีมากนะครับการออกแบบโดยรวมโอเคนะครับด้านหน้าตรงนี้จะมีโลโก้หัวเว่ยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นออกแบบเงินสะท้อนแสงนะครับอาจจะติดตอนนี้มือง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็มีโลโก้หัวเว่ยสลักเอาไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C นะครับรุ่นนี้สิ่งที่น่าสนใจของเขาคือเป็นหูฟัง True Wireless ที่รองรับการชาร์จ wireless charge ได้นะครับซึ่งถ้าเรามี smartphone ที่สามารถแชร์เป็นการชาร์จแบบ wireless charge ได้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปแปะตรงด้านหลังของ smartphone แล้วก็ทำการชาร์จได้เลยซึ่งถือว่ามันสะดวกสบายมากๆนะครับพูดถึงการชาร์จใช้เวลาชาร์จนานไหมนะครับถ้าเราชาร์จหูฟังผมเปิดหูฟังมาปุ๊บเนี่ยมันเปิดแบบนี้นะครับเราใช้งานหมดเลยนะฮะมันจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ40นาทีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราชาร์จผ่านตัวสายชาร์จที่เป็น USB Type C นะครับชาร์จตัวเคสเนี่ยจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเราวางชาร์จแบบ wireless charge นะครับจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ2ชั่วโมงนะครับกับการชาร์จเต็ม1ครั้งตัวหูฟังนะครับผมด้านในเปิดออกมานะฮะก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับตอนที่เราเปิดออกมามันจะมีไฟแจ้งเตือนสถานะอยู่ตรงนี้นะเป็นไฟเขียวว่าตอนนี้เนี่ยเราทำการชาร์จอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นไฟเขียวก็คือมันเต็มแล้วนะครับหูฟังเต็มแล้วนะครับการดึงออกมานะครับอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับตัวหูฟัง True Wireless ทั่วไปเนี่ยตอนแรกผมได้มาคือมันแบบดึงออกมายากมากเพราะว่าเวลาที่เราจับเนี่ยมันจับยากนะครับแต่ถ้าเราใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็ชินนะครับหน้าตาหูฟังนะครับหลักๆจะประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นก้านๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างถูกใจเพราะว่ามันมีขนาดที่กระทัดรัดนะครับแล้วก็เวลาที่เราสวมใส่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงอะกระชับนะฮะแล้วก็รู้สึกไม่เจ็บแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาที่เราใส่แล้วมันจะหลุดออกง่ายนะครับตรงก้านหูฟังทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับจะมีตำแหน่งของไมโครโฟนนะครับมาให้ทั้งหมด3ตัวตรงนี้1ตัวตรงนี้1ตัวแล้วก็ด้านในอีก1ตัวนะครับซึ่งเสียงไมโครโฟนโดยรวมโอเคมากนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับมันจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเวลาที่เราใส่หรือว่าเราถอดออกเนี่ยนะครับมันจะทำการตัดให้เราอัตโนมัติซึ่งถือว่าโอเคมากเรื่องของแบตเตอรี่หูฟังนะครับถ้าเราใช้งานจริงๆเนี่ยใช้ได้อยู่ราวๆประมาณ3ชั่วโมงครึ่งกับการเปิด noise cancelling หรือว่าการตัดเสียงนะครับแต่ถ้าเราไม่เปิดนะครับจะอยู่ได้ราวประมาณ5ชั่วโมงเท่าที่ผมลองทดสอบมาแล้วก็ถ้าเราชาร์จนะครับสมมติเรา เราใส่เคสชาร์จเนี่ยนะครับเราใส่เคสชาร์จลงไปแบบนี้ปุ๊บนะครับใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ 40 นาทีเต็มร้อยก็อาจจะใช้ระยะเวลายาวนานนิดนึงนะครับแต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคแต่ว่าเรื่องการใช้งานจริงๆเนี่ยผมมองว่าถ้าเราเปิดในส่วนของตัว noise cancelling เนี่ย3ชั่วโมงถ้าเราเดินทางสมมติเราเดินทางจากกรุงเทพ3ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันน้อยไปนิดนึงนะครับกับการใช้งานจริงๆนะครับแต่ถ้าเราไม่เปิดมันก็ใช้ได้5ชั่วโมงอะแต่ว่าถ้าเราแบบขับรถหรือว่าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับถ้าเราไม่เปิด noise cancelling เนี่ยเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยมันก็จะเข้ามาข้างในนะครับอาจจะต้องพิจารณากันนิดนึงนะครับผมว่าอันดับแรกเลยที่ผมรู้สึกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประทับใจคือเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ที่มันน้อยไปนิดนึงนะครับ2ชั่วโมงผมดูไรเดอร์ได้ประมาณแค่3ตอน4ตอนเองนะครับ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้นะฮะถ้าดูหนังซีรีส์ Netflix ก็ประมาณ2ตอนเองก็หมดแหละก็ต้องมารอชาร์จประมาณ40นาทีแล้วก็ได้ดูใหม่นะฮะแต่ถ้าเราชาร์จนะครับเต็มทั้งเคสทั้งหูฟังเนี่ยก็จะใช้งานได้อยู่ราวๆประมาณ16ชั่วโมงจนถึง20ชั่วโมงประมาณนี้นะครับตามที่เขาบอกไว้แต่ผมก็ไม่เคยใช้มันหมดสักทีอะนะครับมาถึงบ้านก็วางไว้แล้วก็ชาร์จนะฮะชาร์จผ่านตัว wireless นะครับไม่เคยชาร์จไม่เคยใช้มันหมดเกลี้ยงสักทีนะครับต่อมานะครับสำหรับสิ่งที่น่าสนใจของเจ้าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คือมันสามารถเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันได้นะครับซึ่งมันรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถใช้งานกับตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า AI Life ได้นะครับ ซึ่งถือว่าโอเคมากนะครับ พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยแบบที่ผมขึ้นให้ทุกคนได้ดูนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับมันจะขึ้นว่าไม่ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับในเมื่อที่ผมเปิดเคสขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีหน้า เขาเรียกว่าอีโมจิขึ้นมาสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้เฉพาะสำหรับตัว smartphone ของ Huawei ที่เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดของเขานะครับก็ใส่เข้าไปปั๊บนะฮะนี่ฮะมันก็จะทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกคือถ้าเราดึงหูฟังออกเราจะเห็นได้ว่าตรงแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะขึ้นว่าปิดนะครับเห็นไหมมันทำการตัดการเชื่อมต่อให้ทันทีซึ่งถือว่ามันเจ๋งมากแต่ถ้าเราใส่เข้าไปเห็นไหมฮะมันจะทำการเชื่อมต่อให้ทันทีเลยนะครับซึ่งถือว่าเจ๋งมากนะครับหูฟังรุ่นนี้ถามว่าสามารถใช้งานข้างเดียวได้ไหมใช้งานได้นะครับถ้าเราดูผ่านตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าหูฟังทางด้านซ้ายเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ด้านขวาอยู่ที่เท่าไหร่รวมไปถึงตัวเคสที่ใส่หูฟังถ้าเราใช้งานข้างเดียวก็สามารถใช้งานได้นะครับก็เก็บไว้นะครับใส่ในเคสแล้วก็เปิดใช้งานข้างเดียวได้ตอนที่เราใส่เนี่ยฮะหน้าตามันจะประมาณนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกคือมันแบบน่ากลัวว่ามันจะหลุดง่ายอ่ะทุกคนคือมันโอเคมากสำหรับแอปพลิเคชันที่เขาให้มานะครับหลักๆฟีเจอร์ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าทุกคนตั้งค่า smartphone เป็นภาษาไทยเมนูทั้งหมดนะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะครับซึ่งถือว่าโอเคมากเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอย่างผมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับหลักๆนะครับที่เขามีให้ปรับอันดับแรกเลยนะครับก็คือการควบคุมเสียงรบกวนนะครับซึ่งเราสามารถเข้ามาตั้งเข้ามาเลือกโหมดตามที่เราต้องการได้นะครับอันนี้ผมตั้งเป็น Dynamic เอาไว้เพราะว่าเวลาที่ผมไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับมันจะทำการประมวลผลแล้วก็ทำการปรับให้โดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าใครอยากจะให้มันตัดเสียงรบกวนมากขึ้น สมมติว่าเราอยู่ตามสนามบิน หรือว่าเราอยู่บนรถแล้วมันมีเสียงแบบเสียงรถเสียงรถไฟอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาตั้งเป็นพิเศษได้เลยนะครับมันก็จะทำการตัดเสียงรบกวนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับหรือว่าถ้าเวลาที่เราไปเชื่อมต่อกับ smartphone เครื่องอื่นแล้วเราไม่ได้เปิดหรือว่าไม่ได้แบบตั้งค่าผ่านแอปเนี่ยมันก็จะทำการตั้งค่าแบบนี้ไปให้ตลอดจนกว่าเราจะกลับมาตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าสำหรับใครที่ไม่อยากให้มันเปิดเสียงรบกวนก็สามารถปิดได้นะครับใครที่กลัวว่าเวลาที่เราแบบว่าข้ามถนนแล้วก็มีเสียงรถไม่ได้ยินเสียงรถแบบเสียงแตรรถอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาปิดได้นะครับหรือว่าจะทำให้มันทำการรับรู้เสียงรอบตัวของเราก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าได้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับที่มันมีให้เราตั้งค่านะครับต่อไปก็คือทางลัดนะครับทางลัดก็คือการใช้งานต่างๆนะครับหลักๆเนี่ยนะครับรุ่นนี้เนี่ยการใช้งานจะเป็นการจีบนิ้วนะครับก็คือการจีบนิ้ว1ครั้งปั๊บจะทำการหยุดเพลงหรือว่าเล่นเพลงนะครับหรือว่าเวลาคนโทรเข้ามาต้องการที่จะรับสายทำการจีบนิ้ว1ครั้งนะครับหรือว่าวางสายก็ทำการจีบนิ้ว1ครั้งนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตอนที่เราทำการจีบนิ้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะมาตั้งค่าได้นะครับว่าจีบนิ้วค้างการควบคุมเสียงรบกวนนะหรือว่าอยากจะลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับก็ทำการปัดนิ้วได้ปัดลงมาแบบตามที่เขาขึ้นมาให้แบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบให้ชมว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเปิดผ่าน JOOX Music นะ กด1ครั้งหยุดนะครับเนี่ยตอนที่เรากดลงไปมันจะมีเสียงกึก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 ก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าตอนนี้เรากำลังกดอะไรหรือว่าถ้าอยาก จะทำการแบบว่าเล่นเพลงถัดไปก็กด2ครั้งเห็นไหมฮะก็ทำการเล่นเพลงถัดไปนะฮะหรือว่าจะทำการย้อนกลับเพลงเดิมก็3ครั้งเนี่ยฮะง่ายๆประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะฮะแล้วก็มันก็จะมีในส่วนของการทดสอบความกระชับจุกหูฟังอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้แล้วก็มีการตรวจจับการสวมใส่ที่ผมบอกนะครับใครอยากจะตั้งค่าหรือว่าปิดก็สามารถทำได้นะครับเวลาที่เราดึงออกมาแล้วทำให้มันแบบมีการแบบตัด มีการปิดอะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถทำได้เลยนะครับหลักๆจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจะต้องมีคำถามว่ามันสามารถที่จะปรับ EQ หรือว่า Equalizer ได้ไหมเท่าที่ผมลองคือไม่สามารถปรับได้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะกับการเชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชันของเจ้ารุ่นนี้นะครับอย่างตัว AI Life ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเสียงกันบ้างเรื่องเสียงนะฮะเท่าที่ผมลองใช้งานต้องบอกเลยว่าผมรู้สึก happy นะครับรุ่นนี้เสียงดีมากนะครับเป็นหูฟัง wireless ที่กล้าการันตีเลยว่าราคา 5,000 คือคุ้มมากนะครับไปชนกับหูฟังที่ ราคาหลักหมื่นได้สบายๆรุ่นนี้เสียงเบสนะครับเสียงเบสค่อนข้างดีนะครับเสียงเบสอาจจะแบบไม่ได้ดึงแบบดังแบบตึงตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ยแต่ว่าถ้าที่ฟังคือเบสกระชับนะฮะเบสค่อนข้างโอเคเลยนะครับเสียงร้องเด่นนะครับแล้วก็แยกเสียงดนตรีได้ดีมากสำหรับรุ่นนี้ผมมองว่ามันเหมาะมากกับการดูคอนเทนต์ต่างๆรวมไปถึงการฟังเพลงถ้าคุณชอบฟังเพลงคุณได้ทดสอบเรื่องเสียงหูฟังรุ่นนี้รับประกันเลยว่าถูกใจคุณแน่นอนถามว่า delay มากไหมเท่าที่ผมลองการ delay น้อยมากเอาไปดู Netflix เอาไปดู YouTube การ delay แทบจะไม่มีเลยซึ่งถือว่ามันทำออกมาได้ดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องชมเลยก็คือเรื่องของไมโครโฟนดีมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือมันสามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็นไมโครโฟนในการอัดวิดีโอได้นะครับซึ่งมันสะดวกมากกับคนที่เน้น Vlog นะครับผมลองเอาไปใช้งานอัดวิดีโอ ผ่านตัว Huawei P40 Pro ที่ผมใช้เนี่ยนะครับไมโครโฟนเสียงดีมากอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมว่ามันเหมาะมากนะครับไมโครโฟน3ตัวที่เขาให้มาคือเสียงดีมากเดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับผมมีตัวอย่างทดสอบให้ทุกคนได้ฟังกัน
โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อเข้ากับ smartphone ของ Huawei นะครับ ผมใช้ Huawei ตัว P40 Pro อยู่นะครับ ก็เสียงที่คนได้ยินคือเสียงไมโครโฟนที่ได้จากตัวหูฟัง Huawei FreeBuds Pro นะครับ 1 2 3 4 5 6 เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เรากำลังใช้หูฟังเป็นตัวไมโครโฟนในการ Vlog นะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยรถเพิ่งวิ่งผ่านไปนะครับ นี่เลยนะครับ ผมอยู่ที่หมู่บ้านนะครับ อาจจะมีเสียงรถไม่เยอะมาก แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงพวกเสียงคนกวาดพื้นนะฮะ เพราะว่าด้านหลังผมเนี่ยจะมีคนกวาดพื้นอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็อาจจะมีเสียงนกเสียงลมอะไรบ้างนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเสียงผมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วก็ถ้าทุกคนได้สังเกตเห็นเนี่ยการ delay ของเสียงเวลาที่เราพูดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมอัดวิดีโอเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ ซึ่งมันถือว่าโอเคมากนะครับ ใช้เป็นไมโครโฟนในการ vlog ได้สบายๆนะครับ เราใส่แค่ข้างเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะใส่สองข้างก็ได้ในการทำคลิปวิดีโอ vlog ของเรานะครับอย่างที่ได้เป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้นะครับ ก็ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากกับการที่เราสามารถใช้ไมโครโฟน เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำการ vlog ได้นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อน ๆ ได้ยินเสียงผมก็น่าจะตัดสินใจกันได้แล้วแหละว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเคครับนี่ก็คือเสียงที่ได้นะครับเป็นไงถูกใจปะผมว่ามันโอเคเลยนะครับการ delay น้อยมากนะครับแล้วก็ผมว่าหูฟัง True Wireless รุ่นนี้มันไม่ธรรมดานะมันตอบโจทย์ทุกด้านจริงๆนะครับทุกฟีเจอร์ที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเจ้าหูฟัง True Wireless รุ่นนี้เนี่ยมีมาให้ครบเลยหลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับกับการรีวิวหูฟัง True Wireless จาก Huawei กับในรุ่น Huawei FreeBuds Pro นะครับในราคา 5,400 499 บาท โดยรวมเลยนะครับ ถ้าให้ผมให้คะแนนผมให้ 9.9 หักเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้น้อยนิดนึง ถ้าเราเปิดในส่วนของการตัดเสียงรบกวนรอบข้าง แต่ว่าเท่าที่ลองก็คือโอเคแหละตอบโจทย์มาก เสียงดีนะครับไมโครโฟนดี แล้วก็เรื่องของการตัดเสียงรบกวนรอบข้างทำออกมาได้ดีมาก การใส่หรือว่าการใช้งานนานๆ ก็ค่อนข้างกระชับนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าสบายหูมาก แล้วก็เรื่องของการออกแบบการดีไซน์โดยรวมถือว่าโอเคมากสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นนี้ที่สำคัญคือ delay น้อยมากเท่าที่ลองใช้งานมา แล้วก็มันมี wireless charge ซึ่งถือว่าเหมาะผมมากเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบชาร์จพวกแบตเตอรี่เท่าไหร่ก็คือวางไว้ปุ๊บก็สามารถชาร์จแบตได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากด้วยกันครับสำหรับเจ้า Huawei FreeBuds Pro รุ่นนี้นะจ๊ะ สวัสดีครับ